หนูร้องไหมพัน ร้องไหม
ไม่
ไม่ร้องเก่งว่ะ
ดู
ไหนเอากระเป๋าเก็บตรงไหนของไหนของหนูอันไหน
นี่
ไปชี้ที่ของหนูอะ ของหนูอันไหน
นี่
โอ้โหรู้ได้ไงอะ อ๋อหนูต้องนอนตรงนั้นนะกระเป๋าเก็บตรงไหนลูก
ตา
กระเป๋าไปเก็บตรงไหน
นี่
เก็บตรงไหน
นม
นมอยู่ในนี้นะลูกนะ
ไม่ไม่พูดกัน
วาย แล้วหนูจะกินอะไรเล่า กระเป๋าเก็บตรงไหนเก็บตรงไหน ว้ายปิดกระเป๋าด้วยลูกปิดกระเป๋าเลยหนูยังไม่ได้ปิดเลยลูก ปิดกระเป๋าด้วยนะ ปิดเป๋าด้วยนะ
ของพันนั่นเนี่ย
ปิดเป๋าด้วย แล้วก็ไปวาง ใกล้ของใครเลยของพันนะใกล้ของปาล์มเลยไง เอาผ้าไว้หนาวแล้วลูกนะ อ๋อของพันนะของพันลูกอย่าไม่เอาลูกไม่เอาเดี๋ยวครูก็ให้นอนเนาะ เดี๋ยวครูก็ให้หนูนอน เอานั่งลงนั่งกับปาล์มหนูอยากกินนมเหรอ หนูเพิ่งกินข้าวมานี่ เดี๋ยวให้ครูเขาเอาให้กินเนาะ
บาง
เนาะ
เจ๊นะ
อ่ะ <laughs> ตามมาไหมแบ่งขนมมันกินนะครับโอเคนะ ถ้าแม่ไปหนูจะร้องไหม
อย่าถามอย่าถามที่ว่าน้อง
ไม่ร้องเนาะ ไม่ร้อง
ไม่อยากไปนะ
เออก็อย่าบอกสิ
ไม่
แม่อยากไปยังไงอะแม่จ๋าต้องไปทำธุระนะ นะครับ
ไม่เอาอะ
นิดเดียว
บ้า
ไม่กับตัว
ทำไมไม่อยู่กับครูอะ คุณครูก็ได้ไง เดี๋ยวจะฟ้องครู <laughs> ทำท่าอะไรอย่างนั้นนะ ครูก็ได้ไงโอ้โหได้อย่างนั้นเลย แล้วหนูต้องทำไงแล้วหนูทำไงแล้วหนูร้องไหม โอ้ครูดูอย่างนั้นแล้วหนูร้องไหม ร้องโอ้โหจ๋าเนาะ
รอ
ไปบ้านก่อน หอมแม่ด้วย
ไม่ ไป